นี่ทุกคนแต่ละคนก็ แบกข้าวของเข้ามานะครับ บรรยากาศตอนเช้าที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะ นี่ครับ นี่ทุกคนแบก ขออนุญาตถ่ายนะครับ <laughs> นี่ครับผมเป็นข้าวสารนะครับผม ก็จะเอามาจากต่างจังหวัดนั่นแหละนะครับ นี่นะครับผมนะผู้คนที่เดินทางเข้ามาใน กรุงเทพมหานครนะครับผมหลังจากที่กลับต่างจังหวัดกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่หกโมงสี่สิบห้านาทีของ วันที่สิบเจ็ดนะครับผมตอนนี้ต้อมก็อยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเองนะครับผมต้อมก็นั่งรถไฟมาจาก สถานี เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีนะครับผมมาลงที่บางซื่อนะครับเพื่อจะไปต่อ รถไฟฟ้าสายสีแดง ไปที่สถานีตลิ่งชันนั่นเองนะครับผมนี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม ก็จะมีผู้คนทยอยกันเดินทางเข้ามาในกรุงเทพนะครับ วันนี้น่าจะเยอะพอสมควรนะครับผมเพราะว่า โรงงานต่างๆเขาก็เปิดทำงานวันวันนี้เป็นวันแรกนะครับ นี่ครับผม ก็ คึกคืนนะครับผมนะสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผมเดี๋ยวต้อมก็จะพาทุกคนอ่ะไปชมด้านนอกกันนะครับผม ด้านนอกจุดที่รอรถโดยสารนะครับ บางคนก็เดินทางด้วยเอ่อ รถบัสนะครับผมนะบางคน คนน่าจะเยอะนะครับผมนะเดินทางด้วย รถไฟนะครับ แต่ละคนนี่ก็ แบกข้าวของมานะครับผมจะเป็นข้าวสารแล้วก็จะเป็น ของกินต่างๆนะครับผมนะที่เขาเอา มากินนะครับผม แต่ใครที่เดินทางด้วยรถยนต์นี่โอ้โหถือว่าคืนนี้นี่ รถติดยาวแน่นอนนะครับผมตามที่เห็นเขาไลฟ์สดนะครับ นี่ครับหลังจากสงกรานต์นะครับผมผู้คนก็เริ่มทยอยเข้ามาในกรุงเทพกันแล้วนะครับ โอ้โหรถบัสอะไรเนี่ย นี่นะครับ บรรยากาศด้านนอกทุกคน อันนี้ก็จะเป็นฝั่งประตูที่สิบนะครับ นี่ครับ ผู้คนก็ต่อคิวขึ้นรถแท็กซี่กันนะครับ นี่ก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์ด้วย ด้านนั้นก็จะเป็นอ่า รถบัสนะครับ ผมน่าจะเป็น นักท่องเที่ยวหรือเปล่านะครับ ก็จะจอดอยู่ประมาณอ่า สามคันแล้วก็รถตู้นะครับผมฝั่งด้านนั้น นี่ทุกคนแต่ละคนก็ แบกข้าวของเข้ามานะครับ บรรยากาศตอนเช้าที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะ นี่ครับ นี่ทุกคนแบก ขออนุญาตถ่ายนะครับ <laughs> นี่ครับผมเป็นข้าวสารนะครับผม ก็จะเอามาจากต่างจังหวัดนั่นแหละนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดิน ชมบรรยากาศด้านในต่อ ถือว่า วันนี้นี่ที่สถานีขนส่งหมอชิตสองนี่ น่าจะเยอะนะครับผมช่วงประมาณ ตีห้าหรือว่าตีสี่ประมาณนี้นะครับ น่าจะเยอะนะครับผม มาเดี๋ยวเราขึ้นไป ชานชาลากันแล้วครับถึงเวลาแล้วนะครับผม โอ้โห ตื่นเช้ามากนะครับเดินทาง จากเพชรบุรีมาก็ ห้าโมง ประมาณห้าโมงสี่สิบนะครับผมมาถึงนี่ก็ เป็นเวลาหกโมงนะครับ แต่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นี่คึกคืนแต่เช้านะครับผมนะเพราะว่า มีประชาชนนะครับผมเดินทางด้วยรถไฟฟ้าก็โอ้ เออใช่ครับด้วยรถไฟฟ้าแล้วก็ด้วยรถไฟทางไกลก็เยอะนะครับผมวันนี้ ก็จะเห็นเขาแบกข้าวสารนะครับแล้วก็ ของกินต่างๆนะครับผมนะเข้ามาในกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ อยู่ที่สถานี หมอชิตสองในคนน่าจะเยอะนะครับ ขนาดอยู่สถานีกลางบางซื่อนี่ก็เยอะพอสมควรนะครับผมนะตอนเช้าๆไปทุกคนเดี๋ยวเราไปชานชาลาสายสีแดงกันนะครับ นี่นะครับผมนะหลังจากที่ เล่นสงกรานต์มาแล้วแล้วผมก็มีอาการไข้ขึ้นนะครับ ตอนนี้ ไม่สบายแล้วนะครับ เพราะว่า วันที่ สิบสี่ นะครับผม วันที่ สิบสี่ นี้ก็เล่นน้ำไม่ได้ค่อยถ่ายคลิปนะครับ วันที่ สิบห้า ก็ไปสนามหลวง ประมาณ สี่ห้า โมงนี่แหละครับ ผมว่าจะเข้าไป เต้น อยู่หน้ารถแห่นะครับ บังเอิญนะครับผมฝนตก ฝนตกก็เลยกลับ กลับมาถึงห้องประมาณอ่า สามทุ่มนะครับผมนะ เห็นเพื่อนอ่าถ่ายมา เขาก็เล่นปกตินะครับผมถือว่าเราพลาดนะครับ ถือว่าเราแบบว่า ไม่รอนะครับ ต้อมก็ไม่คิดว่าเขาจะ เล่น นะครับผมเพราะว่ามันตกแรงมากนะครับ ตอนที่ต้อมมาถึงห้องนี้มันมันก็ยังตกอยู่นะครับ ผมประมาณสามทุ่มแต่ว่า วันสุดท้ายนั้นมีพี่ตูนบอดี้สแลมแล้วก็ น้าแอดคาราบาวนะครับ ผมมา โอ้ถือว่าแบบ พลาดงานคอนเสิร์ตใหญ่ๆนะครับ ในวันนั้นนะครับผม เดี๋ยวไม่เป็นไรทุกคนปีหน้าเอาใหม่นะครับ ปีนี้ก็ หยุดไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมกับสงกรานต์นะครับ ก็ปีหน้าก็เล่นใหม่นะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้รถไฟก็กำลัง มานะครับผม ฝั่งลาดนี้ชานชาลาที่ เก้ากับสิบนะครับ ปลายทางก็จะเป็นตลิ่งชันนะครับผม ครับ ผู้คนก็มาใช้บริการเยอะเหมือนกันนะครับผมตอนเช้า ค่าโดยสารก็ยี่สิบบาทนะครับผม ตอนนี้ตอมกามาถึงสถานี ตลิ่งชันนะครับ มาถึงก็เจ็ดโมง สามสิบนาทีนะครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อกับฝาก พี เอฟ ซี นะครับผม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ